สินเชื่อที่ไม่ใช้เครดิตบูโรในเดือนมิถุนายน 2566 จะมีสินเชื่อไหนบ้างตามมาดูในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้เราจึงรวม 3 แอปที่คนติดบูโรแต่ก็ยังสามารถสมัครได้ เรามาเริ่มกันที่แอปแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อ First Choice Snap Cash เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท ระยะการผ่อนชำระอยู่ที่ 12 เดือน อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอก ไม่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้ เช่นสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ หากมีการอนุมัติสินเชื่อ ท่านสามารถรับเงินโอนสินเชื่อเข้าได้ทุกธนาคาร หรือผ่านพร้อมเพย์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้ มีสัญชาติไทยอายุ 20-60 ปีค่ะ และยังสามารถสมัครได้ทุกอาชีพด้วย ต้องเป็นลูกค้าใหม่ ไม่เคยมีสินเชื่อกับบริษัทอยุธยาแคปิตอลเซอร์วิสจำกัดมาก่อนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านจะต้องมีแอป YouShoot เพื่อเข้าไปทำการสมัครสินเชื่อนี้ ต่อไปค่ะจะเป็นสินเชื่อสุขใจทวีคูณ จะเป็นสินเชื่อสำหรับอสม ให้กู้เริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยจ่ายอยู่ที่ 2.08% ต่อเดือน แต่ไม่เกิน 25% ต่อปี จ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะ ท่านสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 24 งวด และที่สำคัญนะคะไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยค่ะ สำหรับคุณสมบัตินะคะต้องเป็นอสม 1 ปีขึ้นไป และปัจจุบันสถานะปกติ อายุระหว่าง 20-60 ปี สำหรับอาชีพและรายได้นะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำหรือลูกจ้าง รายได้มากกว่า 7,000 บาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรืออาชีพส่วนตัว รายได้มากกว่า 10,000 บาทขึ้นไปค่ะสำหรับท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อสุขใจทวีคูณนะคะ สามารถสมัครผ่านแอปอสม และดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 020290099 ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อสุดท้ายในคลิปนี้กันบ้างค่ะ นั่นก็คือ Money Thunder เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะ สมัครผ่านแอป ไม่เช็คเครดิตบูโรและถูกกฎหมายแน่นอน เป็นสินเชื่อมาจากบริษัท SCB Abacus ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ และในวันที่ 13 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป บริษัทจะเปลี่ยนชื่อเป็น Abacus Digital จำกัดสำหรับใครที่มีแอป Money Thunder เขาจะแจ้งในแอปให้ทราบทุกคนค่ะในแอป Money Thunder นะคะ จะให้สมัครอยู่ 2 สินเชื่อด้วยกัน 1. สินเชื่อ Nano Finance และ 2 สินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สำหรับสินเชื่อ Nano Finance นะคะ จะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ไปดูสินเชื่อส่วนบุคคลกันบ้างค่ะ จะให้วงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาทค่ะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสินเชื่อที่สามารถสมัครได้ทุกอาชีพ สัญชาติไทยอายุ 20-65 ปีสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อ Money Thunder นะคะ สมัครง่ายผ่านแอป รู้ผลทันใจภายใน 10 นาที กู้ออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดค่ะสำหรับใครที่สนใจสมัครสินเชื่อนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ และนี่ก็คือสินเชื่อที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่ติดเครดิตบูโร ลองยื่นกู้ดูนะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ